สวัสดีครับ ผมนายกฤษดา บุกพันธ์นะครับ วันนี้จะมาสอนเข้าหัวสายแลนนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีสายแลนนะครับผม แล้วก็หัว อาร์ เจ สี่สิบห้า แล้วก็ครีมย้ำหัว แล้วก็กรรไกร แล้วก็เครื่องเช็คสาย อันดับแรกปอกหัวก่อนนะครับ จะได้ปอกหัวแล้วก็มาแบ่งสีที่หลังนะครับ จะได้เข้าหัวง่ายๆ อันนี้แล้วก็มาแบ่งสีแล้วนะครับ ก็จะมีขาวส้มส้ม ขาวเขียวน้ำเงิน ขาวน้ำเงิน เขียวน้ำตาลน้ำตาลนะครับ อันนี้เราก็จะตัดสายให้มันเท่ากันนะครับ เพื่อจะได้เข้าหัวง่ายๆ อันนี้ก็เข้าหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ ต้องเรียงสีถูกนะครับ ต้องเอาด้านที่มันกดลงไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็เอาด้านที่ไม่มีอะไรกดเข้าไปข้างในนะครับ มันจะได้เวลากดมันจะได้กดง่ายๆนะครับ อันนี้ตัดเกินนะครับ ก็เราก็เล็มออกทีน้อยๆนะครับ ไม่ต้องเล็มเยอะ นี่ก็เป็นการย้ำหัวนะครับ นี่ก็ทำให้เข้าล็อกแล้วก็กด กดแรงๆนะครับ กดสักสองสามทีนะครับ กดให้มันเข้าล็อกแล้วหลังจากนั้นมันก็จะได้ครับ มันก็จะแน่นๆหน่อยนี่ แบบนี้นะครับ สองด้านนะครับผม อีกด้านหนึ่งก็ย้ำ ย้ำให้แน่นๆนะครับ ขอย้ำว่าย้ำให้แน่นๆนะฮะ นี่เรา และนี่เราก็จะเอาหัวเสียบเข้าไปในสายนะครับ เพื่อเช็คว่าหัวมันเข้าได้ไหมนะครับ นี่ก็จะเป็นการเช็คสายแลนอีกทีนึงว่าใช้ได้ไหม เราเรียงสายตรงหรือเปล่านะครับ อันนี้แล้วก็เตรียมตัววัดกันนะครับผม ต่อ อันนี้ก็เสียบสายเช็คสายนะครับ ว่ามันใช้ได้ไหม ต้องให้ขึ้นแปดจุดนะครับ ก็คือแปดเลขหนึ่งถึงแปดนะครับ ครับผม ผมครับ